ในโรงทานเราอยู่ไหน
เดินไปเดินมาเจอน้องเมย์ได้อะไรเต็มตะกร้าเลยนะคะ
อ๋อเจอแล้วนะฮะ
มาดูซิว่าน้องเมย์ได้อะไรมั่งนะคะ
โรงทานของเราก็ต่อแถวคิวยาวแล้วนะ
มาดูนะคะ น้องเมย์ได้ของเยอะเลยนะคะ โอ
<laughs> โอ้มีแต่ของน่ากินจริงๆด้วยคุณผู้ชม
้ เต็มตะกร้าเลยจ้า น้องเมย์ได้ของเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ ว่า
เดินแถวนี้ก่อน ก็ไปตรงนู้นแล้วก็ไปแถวนี้
อ่ะนะฮะไปไปดู เจอแล้วนะฮะขนมจีน นะฮะ
นี่
เห็นแล้วนี่นะฮะคิวเข้าแถวยาวเลยนะฮะขนมจีนของเรานะครับผม นะแบบนี้กันเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวไปดูตรงจุดอื่นนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะเดินไปทางนะ ซีกขวานะครับของทางเข้าวัดนะครับ อ้าวลูก นะฮะไปดู โอ้โห
ดีปานนั้นตัวขายปานนั้นตัว ลำลำรวยสวยทุกท่านเด้อ
ตรงนี้ก็มาจากเทศบาลนะฮะตำบลกุดเรือคำนะครับ ยำลูกชิ้น โอ้เยอะไปหมดจริงๆนะฮะ รวมญาติป่าท่องโก เมนูข้าวจี่เนี่ยนะฮะได้รับความนิยมทุกที่เลยนะครับ น่าทานนะฮะ ยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับยิ่งทานข้าวจี่นะฮะ บ้านหาดทรายมูล มีอะไรบ้านหาดทรายมูล ขนมนะฮะมีขนมนะครับ โอ้ดูน้องนะถึงกับหอบกลับเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะนู่นทางโน้นก็เยอะนะ โรงทานอะไรนะฮะมาดูนะ เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะฮะ หม้อใหญ่บักเอฟเลย
ก๋วยเตี๋ยวโรงทานพระครูเนตรค่ะ
โอ้พระครูเนตรนะฮะผม
พระครูเนตรค่ะ
ครับผมญาติพระครูเนตรนะฮะคุณผู้ชม
รวมญาติ
รวมญาตินะครับผม นี่นะพลังสายบุญนะที่มาวันนี้นะครับตรงนี้มีอะไร โอ้ตรงนี้มีผัดไทย โอ้ผัดกันไม่ทันแล้วนะฮะตอนนี้ คนเยอะมาก นะการถ่ายคลิปนะก็จะเป็นการรันกล้องนะรัน วิดีโอไปเรื่อยๆนะครับไม่มีการสต็อก เพราะว่าถือกล้องสองมือนะฮะ ก็ต้องขออภัยในการรับชมนะครับที่อาจจะภาพไม่สวยงามเท่าไหร่ด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ นะญาติธรรมนะกำลังนั่งรับประทานอาหารร่วมกันนะฮะ หลังจากเสร็จพิธีในช่วงเช้าที่ด้านในศาลา
ขอโอกาสครับให้ พลขับหรือโชเฟอร์หรือผู้ติดตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ และพระสงฆ์ทั้งนั้นนำใบปวารณาบัตร ไปขึ้นที่กองบริการด้าน
เป็นภาพที่เห็นแล้วอบอุ่นมากเลยนะครับ
โดยท่าน ผู้อำนวยการ
ประทับใจนะฮะเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจนะที่
และก็คณะเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ
คนจำนวนมากนะฮะมาในงานบุญนะครับ
ถวาย
เยอะแบบนี้นะ
เป็น จตุปัจจัย ในการ แลกใบปวารณาบัตรตามจำนวน ครับแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในนะสักครู่หนึ่งนะ น่าจะเสร็จพิธีแล้วเนาะ
ซึ่งในช่วงเวลา 9:30 น.หรือ 9 นาฬิกาของการที่มณฑลพิธี
โอ้ จัดพิธีสวยงามมากนะคุณผู้ชม
ที่
ข้างในยิ่งสวยนะฮะ
วิหารหลวงพ่อพระเสริม
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ
ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มาร่วม
ในการ บำเพ็ญกุศล เจริญพระพุทธมนต์
งานนะฮะเป็นประธานด้วยนะครับคุณผู้ชม
ฉันเพลในช่วงเวลา 9:30 น.
โอ้มองเขาไม่ได้เปิดกระจกเดี๋ยวไปถ่ายข้างในใหม่
ผู้ประสานงานผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ประสานงานท่านนายอำเภอแต่ละอำเภอ ขอพบที่
สวยมากนะฮะ
วิหารหลวงพ่อพระแสง
ทั้งบายสีนะทั้งพุ่มดอกไม้นะครับผมโหจัดได้สวยมาก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ขอให้เจ้าของรถนะครับชอช้าง
หอมมากๆเลยนะฮะ ชวนหิวเป็นอย่างยิ่งนะฮะงานนี้เสือกินแซ่บโรงทานวัดกุดเรือคำนะคุณผู้ชม ป้าเดี๋ยวขอชิมไอ้สีดำอันหนึ่ง อ๋อเสร็จแล้วเหรอสุกแล้วนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวชิมก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะกิน ข้าวจี่ นะครับโรงทานวัดกุดเรือคำแล้วนะคุณผู้ชมแต่มันยังร้อนอยู่นะเพิ่งออกจากเตานะ เอาให้ยายสมรกินก่อน เอาให้ป้าที่บ้านกินคำหนึ่ง หอมมาก
ควันออกปากเลยควันออกปากเลย FC โอ้โห ร้อนไม่ร้อนแต่ควันออกจากปาก
อยากจะบอกว่าอร่อยแต่ร้อนมากกว่า เขาบอกว่ากินแล้วลืมเมียนะเนี่ยอร่อยมาก
เร็วๆนู่น
พอแล้วเอา ทางนู้นก็กำลังตักขนมจีนนะฮะ
นี่
มา เดี๋ยวจะพาไปดูโรงทานอื่นๆนะฮะ ว่าที่เต็มนะฮะไม่มีที่ยืนนะครับ
ไม่เป็นไรใครอยากได้คลิปออกมาก็ออกมาแล้วก็เข้าต่อ
มาถือแป๊บหนึ่ง ยายสมรไม่ได้กดถ่ายให้ค่อย หรือค่อยลืมมันไม่รู้ นะเดี๋ยวเสือจะกินไปแล้วเอ้ยจริงๆแล้วกินไปแล้วครึ่งหนึ่งจะลืมถ่ายนะฮะ ทั้งร้อนทั้งอร่อย อ่ะเดี๋ยวไปดูโรงทานอื่นๆต่อนะคุณผู้ชม วันนี้โรงทานของเราก็ คนแน่นมากนะป้าที่บ้านในฐานะคนทำหนึ่งในทีมแม่ครัวรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีนะเราทำเหนื่อยแล้วให้เขาแจกกันมั่งเราจะพักผ่อนมั่ง
ครับ
เดี๋ยวพอเรานั่นมันเยอะแล้วเราก็เขาหยุดออกมาทำคลิปเราก็เข้าต่อ
ครับแล้วเราเตรียมไว้เนี่ยถ้วยกี่ใบครับ
อืม
หลายร้อยใช่ไหมฮะ
เจอกับป้าเมื่อวานหมดเป็นพันๆอ่ะ
ครับ ครับ คือขนมจีน100 โลเนี่ยเผลอๆอาจจะได้ คนกินได้เป็นพันเนาะโลหนึ่งกินสมมติว่ากินได้10 คนเพราะเอาตรงๆเขาไม่ได้กินเยอะเพราะว่าเขาต้องเผื่อท้องไปกินโรงทานอื่นนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ เขาต้องเผื่อท้องไปโรงทานอื่นนะเขาจะนะกินแค่แบบจับสองจับเนาะนะฮะ โหดูนะฮะน่าทานมากเลย นะข้าวจี่ขมิ้นแน่เลยนะฮะเหลืองอร่ามนะครับ พี่เสือเห็นโรงทานนะเจ้าหนึ่งนะน่ากินมาก